ก็ขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะฮะ วันนี้เจอกันตอนบ่าย วันนี้ผมกราบขออนุญาตแบบเป็นเวอร์ชั่นใหม่แบบขอแบบนำบทเพลงของครูนะพี่แอลยอดรักสลักใจครูนะฮะผมเรียกครูเลยนะฮะ เป็นเพลงที่ จะย้อนอดีตหน่อยเพลงนี้ก็ดังตอนนี้ก็ยังติดหูอยู่นะ ฟังบทเพลงชื่อว่าขาดเงินขาดรักนะในเวอร์ชั่นก็ร้องสดๆนะเสียงสดๆนะฮะ พอดีไมค์ผมก็ไม่ค่อยดี <laughs> ไม่มีตังค์นะฮะ ฟังบทเพลง ขาดเงินขาดรักนะฮะ พี่ถูกตัดรักคนรักเขาลวงดวงใจพี่เป็นแผล พี่เจ็บปวดช้ำหัวใจเจียนแย่ แผลใจแผลใจ มันกำเริบเสบสาร รอพี่รอน้องพยาบาลรอพี่รอน้องพยาบาลพี่ต้องการหารัก รอพี่รอรักมาเป็นยา รอพี่รอรักเป็นยาใจ ก็จนอย่างนี้แล้วรัก จะมีได้อย่างไร พอจะมีรักแล้วต้องร้องไห้ ช้ำใจช้ำใจ จนหัวอกกลัดนอง เราอยากจนไร้คนจะมองเราอยากจนไร้คนจะมองครองแต่ความเงียบเหงา คนอย่างเราเศร้าจนคนลือคนอย่างเราเศร้า จนคนลือ ขาดเงินขาดรัก ขาดรักจริง ผู้หญิงเขาถือ โปรดเถิดนา สงสารคนซื้อ น้องคือน้องคือ ยอดดวงชีวา จงเมตตาเห็นใจคนจนจงเมตตาเห็นใจคนจนที่สู้ทนเฝ้างอ รอพี่รอขอความกรุณา จงเมตตาเห็นใจคนจน ขาดเงินขาดรักขาดรักจริง ผู้หญิงเขาถือ โปรดเถิดนา สงสารคนซื้อ น้องคือ น้องคือ คือยอดดวงชีวา จงเมตตาเห็นใจคนจน จงเมตตาเห็นใจคนจน ที่สู้ทนเฝ้างอ รอพี่รอขอความกรุณา จงเมตตาเห็นใจคนจน 10 นิ้วก็กราบขอบคุณอย่างสูงนะฮะ